ทุกคนคลิปนี้น้องณิชาจะเล่น
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวน้องชายจะไป
ไปดาว มามันจะปลิวไปกับน้ำ แล้ว ขึ้นมา นี่
เอาไว้ก่อนนะ
อ่ะแล้วก็ไม่เล่นน่ะนี่ไง
แม่เดี๋ยวลง แม่เดี๋ยวหนูขอลงไปก่อน แม่เอาโทรศัพท์ไปไว้กับพ่อจะเล่นน้ำ
เหรอคะ เดี๋ยวเราเล่นเดี๋ยวเราทำไอ้นี่กันก่อน เราก็เอาโทรศัพท์ไปไว้กับคุณพ่อ เนี่ยเราเล่นม้าน้ำ เล่นม้าน้ำเล่นปู มีปูด้วยอ่ะ ค่ะ
ยัง
นี่ปู นี่ <laughs>
ไม่มีแว่นตากันนะ แม่หนูอยากลงไปเล่นน้ำแล้วอ่ะโทรศัพท์ไปไว้กับพ่อไหมอ่ะ
นี่เห็นไหม แล้วเอาเนี้ยเราก็ต้องเอาเข้าอันนี้ไว้ก่อนค่ะ
แม่โทรศัพท์ไปไว้
อันนี้ชาเอา ของที่ณิชาเล่นอ่ะเก็บไว้อ่ะฮะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้แล้วก็วางไว้ตรงนี้ก่อน เอาเข้าดีๆ เอาเข้าดีๆค่ะ อ้าวคุณพ่อนั่งอยู่ตรงไหนล่ะทีเนี้ยเราจะต้องเอาโทรศัพท์ไปให้คุณพ่อแล้วค่ะทุกคนน้องณิชาอยากจะลงเล่นน้ำแล้ว น้องณิชาอยากเล่นน้ำแล้ว มันลึกไหม
ไม่
เดี๋ยวนะคุณแม่ยังไม่ได้ลงด้วย โอ้ยพ่อใหญ่ยุทธ
พายุทธนา
โอ้ย น้ำขึ้นมาถึงนี่เลยอ่ะ ณิชา เดี๋ยวโดนน้ำดูด
ผมก็ไม่เคยไปดูเอาคนไหนก่อน
เดี๋ยวณิชาโดนน้ำดูด
แม่ เร็วแม่ไปเอาโทรศัพท์ไปไว้กับพ่อเร็ว
ไหนคะ
โทรศัพท์ไปไว้กับพ่อจะเล่นน้ำ
โอเค โอเค
เร็วไปเอาโทรศัพท์มา
โอเคเดี๋ยวคุณแม่เอา โทรศัพท์ไปไว้กับคุณพ่อ
น้ำแรงมาก
น้ำแรงมาก
โดนผม
ให้เดินตัว
โดนผม โดนผม เรือ
กางเกงณิชาจะหลุดแล้ว เนี่ยคุณแม่บอกแล้วให้เอาชุดนางเงือกมาด้วยถ้าไม่งั้นก็ได้ใส่ชุดนางเงือกแล้ว เป็นนางเงือกลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องแล้วป่านนี้ นู่นมิวมิวนั่งอยู่ตรงนู้นแล้ว มิวมิ
ไปเล่นน้ำนะ
ว มิวมิว
ให้หนูลงไปเล่นน้ำนะ เล่นแล้วหนู3
พอ
2 1
พอ
ลึกหรอกนะเล่นอยู่ตรงนั้นแหละ ไหนป้า มันจะเอาไอ้ชูชีพที่รับไป
เท่าไหร่อ่ะ
150
150เหรอ อ้าวพี่ณิชา
เอา
เอามาเล่นให้น้อง เอากอดไว้มันจะได้ไม่หลุด
ลงไปเล่นเลยนะ
กอดไว้ โอ้ยกอดไว้ ว้ายพ่อแม่จะเพื่อนนั้นลงไปเลย แล้วพ่ออะไรอยู่ไหน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่ตามน้องณิชาแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ตามน้องณิชาลงไปแล้วค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามน้องณิชาด้วยนะคะครั้งแรกที่น้องณิชามาเที่ยวทะเล